มันจะมันหัวตัวของข่อย
ถู
เช็ดออกนี่นี่นี่
โตขึ้นแล้วมันสิได้ออก
เออนั่นละนั่นแหละ เช็ดเช็ด
เป็นพ่อบ้านแม่บ้านแต่ทีเว้ย ไปเป็นแม่บ้านเด้อ
คันมีไม้กวาดก็กวาดเด้กวาดเป็นเด้
อืม โอ้
เช็ด
ถูดีแต่เด้
มาเมตตาข้างนี้มา
เฮ็ดคือแท้
มาเมตตามาเออบ่ตากกับเส้นนี่
ๆหานั่งหั่น
บ่ยอม ผู้ผู้วนเช็ดแป้งมานำเช็ดแป้งเห็นบ่แป้งน่ะเช็ด no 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 เช็ด นี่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 เห็นบ่นี่เช็ด อืม
กิ้ง มากิ้งโคะ ถูเป็นหัวถู
เป็นเด็กหัวกับหัวเว้ย แห้งเลย
เฮ้ยเก๋เลย
เช็ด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  เช็ดเร็วๆ
โอ้ยมันไปเป็นแม่บ้านกรุงเทพเด้อ
บักขี้นี่
มันมีแต่ถู
พอละพอละมาพอละพอพอพอ พอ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 เอามา ซักแล้วแม่หน่อย